โรงเรียนที่เรียนร่วมน่ะค่ะ คือบางครั้งลูกเราก็ยังแค่ก้ำกึ่งๆจะให้ไปเรียนร่วมกับโรงเรียนเด็กพิเศษก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น แล้วคราวเนี้ยพอมาเรียนร่วมกับ เด็กที่พัฒนาการสมวัยปกติลูกเราก็ดู ซนไปหน่อยยังไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไรคุณหมอแนะนำว่ายังไงดีคะตรงนี้
ก็ คือถ้าเป็นไปได้เนาะอย่างที่บอกค่ะเราอยากให้เขาอยู่ในสังคมปกติ ให้ได้ก่อนนะคะคราวนี้ถ้าสมมติว่าลูกยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอะค่ะเราจะใช้วิธีการอย่างนี้คือเราก็เรียนโรงเรียนทั่วไปโรงเรียนปกติเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องแบบคุยกับคุณครูเยอะนิดนึงขอความร่วมมือหรือว่าขอร้องคุณครูเยอะนิดนึงสื่อสารกับคุณครูอะค่ะว่า
ค่ะ
หนึ่งนะเนี่ย น้องมีอย่างนี้นะคะแล้วก็เรากำลังรับการฝึกรับการกระตุ้นอยู่ถ้าบางเคสจำเป็นต้องทานยาเนาะคือถ้าบางทีอนุบาล2อนุบาล3ไม่สามารถทานยาได้นะคะ
ค่ะ
ที่จะช่วยให้เด็กนิ่งขึ้นหรือว่าลดความ
อืม
เรียกว่าปัญหาทางอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะก็จะช่วยให้พอนิ่งเนี่ยคุณครูจะฝึกได้ง่ายขึ้นแม่จะฝึกได้ง่ายขึ้นก็จะช่วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือไอเดียแรกเราต้อง หนึ่ง พยายามอยู่กับโรงเรียนปกติก่อนนะคะแล้วก็สื่อสารกับคุณครูอันนี้จะช่วยได้เยอะเพราะว่า เราเข้าใจเลยเนาะคุณครูก็ หน้าที่รับผิดชอบเยอะแล้วก็คุณครูก็มีความเชี่ยวชาญไม่เท่ากันแต่ถ้าสมมุติว่า
ใช่ ค่ะ
เราสื่อสารกับคุณครูแล้วก็ ที่โรงพยาบาลที่คุณครูคุณหมอ บอกว่าให้ฝึกเรื่องอะไรหรือให้ทำยังไงแล้วก็ไปสื่อสารให้คุณครูฟังเนี่ยค่ะก็จะช่วยได้คุณครูเขาก็จะลดความเรียกว่าความเครียดในการดูแลเด็กไปได้ระดับหนึ่งเนี่ยค่ะ